การดำเนินการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC การประปาส่วนภูมิภาคสาขากระบี่ กปภ.สาขากระบี่เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยไม่หยุดพักกลางวันมีบริการ Drive to เพิ่มความสะดวกสบายและรวดเร็วตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและออกหน่วยบริการรับชำระค่าน้ำประปานอกสถานที่ทุกเดือนณเทศบาลตำบลเขาพนมอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ เนื่องจากสำนักงานตั้งอยู่บริเวณถนนสายหลักของอำเภอเมืองกระบี่ที่มีรถประจำทางวิ่งผ่านการเดินทางมารับบริการจึงค่อนข้างสะดวกสำหรับลูกค้าโดยสามารถใช้บริการรถสองแถวรถจักรยานยนต์รับจ้างและรถแท็กซี่ได้กปภ.สาขากระบี่ติดตั้งป้ายบอกทางมาสำนักงานจำนวนสองจุดได้แก่บริเวณโค้งปลาลังและบริเวณถนนศรีพังงารวมถึงสามารถค้นหาตำแหน่งได้จาก Google Map และ Citizen Info กปภ.สาขากระบี่ได้ดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า โดยกำหนดให้เจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสำนักงานจัดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิจุดล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์และจุดลงทะเบียนไทยชนะทำความสะอาดฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคหรือแอลกอฮอล์ในพื้นที่จุดบริการและอุปกรณ์สำนักงานกำจัดขยะทุกวันเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเชื้อโรคและกำหนดจุดเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรของทุกจุดบริการที่มีที่นั่งหรือยืนต่อคิว มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่โดยแสดงป้ายเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ไว้ในบริเวณที่มองเห็นได้ชัดเจนในส่วนของการอำนวยความสะดวกให้ผู้มารับบริการนั้นกปภ.สาขากระบี่มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุมีการออกแบบผังและระบบการให้บริการโดยคำนึงถึงความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับบริการของประชาชนแบ่งการให้บริการและเจ้าหน้าที่ในแต่ละจุดชัดเจนครอบคลุมทุกธุรกรรมของกปภ.จัดขนาดพื้นที่และการออกแบบจัดวางเอกสารเพื่อความสะดวกของพนักงานในการให้บริการติดสัญลักษณ์เหลืองดำในทุกจุดต่างระดับติดตั้งราวจับราวกั้นและอุปกรณ์ป้องกันภัยต่างๆเพื่อความปลอดภัยของผู้มารับบริการรวมทั้งจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอทั่วถึงทั้งสำนักงานนอกจากนี้ยังจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆตามความเหมาะสมเช่นที่จอดรถสำหรับลูกค้าเก้าอี้และศาลานั่งพักรอจุดบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐจุดบริการน้ำดื่มจุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือเครื่องวัดความดันโลหิตแว่นสายตาและรถวีลแชร์เป็นต้นตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้มารับบริการคือปรับปรุงที่จอดรถลูกค้าให้เป็นสัดส่วนปรับเคาน์เตอร์รับชำระค่าน้ำและผังการให้บริการภายในสำนักงานให้โล่งโปร่งสบายทั้งนี้ยังให้ความสำคัญกับห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะมีการแยกห้องน้ำชายหญิงมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อผู้พิการและผู้สูงอายุ กปภ.สาขากระบี่มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้คำแนะนำในการให้บริการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดระยะเวลาการให้บริการ หลังจากรับบริการแล้วเสร็จผู้รับบริการสามารถประเมินความพึงพอใจได้ในทุกเคาน์เตอร์ ซึ่งกปภ.สาขากระบี่จะนำผลประเมินความพึงพอใจนี้ไปปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ด้านการจัดการข้อร้องเรียน กปภ.สาขากระบี่มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน สิบเอ็ด ช่องทาง มีช่องทางที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรง ได้แก่ กลุ่มไลน์แจ้งข่าวสารผู้รับบริการ จำนวน สาม กลุ่ม Facebook Page การประปาส่วนภูมิภาคสาขากระบี่ และศูนย์ประปาทันใจ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า สี่ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ตอบสนองโดยทันทีที่มีการร้องเรียน หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนแล้ว ผู้รับผิดชอบจะบันทึกประเด็นปัญหาข้อร้องเรียนลงในระบบ โอ ไอ เอส และประสานงานส่งต่อไปให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขและติดตามความคืบหน้าแล้วทำการยุติปัญหาข้อร้องเรียนตามกระบวนการจัดการข้อร้องเรียนของกปภ.โดยภาพรวมในปีที่ผ่านมากปภ.สาขากระบี่สามารถยุติข้อร้องเรียนได้ตาม เอส แอล เอ ร้อยละ เก้าสิบสองจุดสี่แปด จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปสอบถามถึงความพึงพอใจจากการให้บริการเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงการให้บริการต่อไป อย่างไรก็ตามผู้รับบริการสามารถร้องเรียนโดยตรงไปยังผู้จัดการกปภ.สาขาผ่านช่องทางติดต่อที่ระบุไว้ชัดเจนณสำนักงาน นวัตกรรมในการให้บริการเพื่อให้สามารถบริการน้ำประปาได้อย่างต่อเนื่องและทั่วถึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กปภ.สาขากระบี่จึงได้ออกแบบและปรับใช้นวัตกรรมต่างๆในการให้บริการดังนี้ หนึ่ง เครื่องเจาะท่อภายใต้แรงดันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถเจาะประสานท่อขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรขึ้นไปได้โดยไม่ต้องหยุดจ่ายน้ำประปาตามขั้นตอนปกติช่วยประหยัดเวลาลดขั้นตอนการทำงานและไม่กระทบกับผู้ใช้น้ำในแนวเส้นท่อ สอง สัญญาณเสียงแจ้งเตือนมอเตอร์เครื่องสูบน้ำของสถานีผลิตน้ำตลาดเก่าและสถานีจ่ายน้ำนครธรรมเป็นอุปกรณ์ที่คิดค้นขึ้นเพื่อช่วยเฝ้าระวังและแจ้งเตือนกรณีอุปกรณ์ไฟฟ้าในระบบผลิตจ่ายน้ำประปาหยุดทำงานจากเหตุไฟฟ้าขัดข้องซึ่งมักจะเกิดบ่อยครั้งเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีจึงสามารถส่งจ่ายน้ำได้อย่างต่อเนื่อง การให้บริการออนไลน์ของกปภ.ภายใต้แนวคิด พี ดับเบิลยู เอ Always On เพื่อยกระดับการให้บริการลูกค้าแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยลูกค้าสามารถทำธุรกรรมกับกปภ.ได้สะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาผ่าน สาม ช่องทางหลักได้แก่ หนึ่ง พี ดับเบิลยู เอ Line Official at พี ดับเบิลยู เอ Thailand สอง Mobile Application พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง สาม เว็บไซต์ กปภ ดับเบิลยู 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 พี ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากปภ.สาขากระบี่ได้เดินหน้าสร้างความประทับใจให้ผู้รับบริการทั้งด้านผลิตภัณฑ์และการบริการผ่านโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการผลิตน้ำประปาจนผ่านการรับรองมาตรฐานตามโครงการส่งเสริมความเชื่อมั่นคุณภาพน้ำประปาหรือ Water is Life ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างการประปาส่วนภูมิภาคและกรมอนามัย นอกจากนี้ยังยกระดับการให้บริการด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาณจุดบริการเดียวซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างครอบคลุม และต่อจากนี้ไปเราจะยังคงมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้รับบริการโดยยึดหลักสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายเพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกในใจประชาชน